แห่งแรกหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับ slide ดอท คอม ที่นี่มีบริการสร้างสรรค์ภาพนิ่งให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดาย มีรูปแบบเทคนิคการสลับสับเปลี่ยนภาพที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีเมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยอีกด้วย คลิกที่ Make a Slide Show แล้วเริ่มต้นอัปโหลดรูปภาพที่ชื่นชอบลงไปในระบบได้เลย โดยคลิกที่ Browse เพื่อเลือกภาพจากคอมพิวเตอร์ขึ้นไปในระบบ หรืออาจจะใช้การเพิ่มภาพจากเว็บไซต์เครือข่ายสังคมออนไลน์ง่ายๆ เช่น MySpace Facebook หรือแม้กระทั่งการเพิ่มภาพจากเว็บไซต์อื่นๆ ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม ยู อาร์ แอล ของภาพนั่นเอง หรือถ้าหากใครต้องการจะปรับเปลี่ยนค่าสำหรับการแสดงผลของ slide ได้มากกว่านั้นลองคลิกไปที่ slide roll dot com การสร้าง slide ที่นี่สามารถปรับแต่งค่าได้ตามใจชอบบนหน้าตาแอปพลิเคชันที่เหมือนกับว่ากำลังทำงานอยู่บนคอมพิวเตอร์ เลือกขนาดของสไลด์โชว์ เลือกภาพและเอฟเฟกต์ให้แต่ละภาพนั้นตามใจชอบได้เลย หากเบื่อสไตล์เดิมๆของเว็บแบบเก่า ลองเข้าไปทดลองเว็บไซต์หน้าใหม่อย่าง ดับเบิลยู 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 ดอท ร็อกยู ดอท คอม เว็บไซต์นี้คนไทยบ้านเรานั้นไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าก็ทำทุกอย่างได้เหมือนกับที่อื่นๆ แต่ว่าแตกต่างกันออกไปก็คือมีเอฟเฟกต์แล้วก็รูปแบบใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใคร แต่ถ้าใครที่ชอบเพิ่มสีสันลงบนภาพเป็นดาวระยิบระยับหรือผีเสื้อบินโฉบเฉี่ยวไปมา หยดน้ำฝนหรือว่าหัวใจร่วงลงบนภาพลองคลิกไปที่ picture trail dot com นะครับ เว็บไซต์นี้โดดเด่นเรื่องการสร้างสีสันให้กับภาพรับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอน